ในแต่ละปีมีวิศวกรหน้าใหม่จบการศึกษาเป็นจำนวนมาก แต่วิศวกรที่ดีและยึดมั่นตามหลักจรรยาบรรณของวิศวกร กลับมีไม่มากนัก นนท์วิศวกรใหม่โปรไฟล์ดีมีความรับผิดชอบ ทุ่มเทกับงานวิศวกร นนท์ได้รับการติดต่อจากนิว ซึ่งเป็นเพื่อนวิศวกร ชักชวนให้เข้าร่วมโปรเจกต์หนึ่ง
สวัสดีครับขอเรียนสายคุณนนท์ครับ
สวัสดีครับ ผมนนท์พูดครับ ไม่ทราบว่าผมในสายกับใครครับ
สวัสดีครับผมนิวนะครับผมเป็นวิศวกรที่เล็งเห็นความสามารถของคุณนะครับคุณนนท์เลยอยากจะชวนมาร่วมงานของ พี เค Group ของเราอะครับคุณนนท์สนใจไหมครับ
สนใจมากๆเลยครับ ว่าแต่สะดวกคุยงานที่ไหนครับ
เข้ามาที่บริษัทของเราได้เลยครับเดี๋ยวผมจะส่ง location แล้วก็รายละเอียดงานให้อีกทีนะครับ
ได้ครับ ได้ครับ
ครับเจอกันครับ
นนท์ได้มาที่บริษัทและได้เซ็นสัญญาและร่วมสนทนากับคณะบริหาร หลังจากนั้นนนท์และนิวดำเนินงานมาได้ระยะเวลาหนึ่ง และพบว่าโปรเจกต์นี้น่าจะขาดทุน นนท์จึงได้เริ่มปรึกษากับนิวเพื่อหาแนวทางแก้ไข
คุณนนท์ครับผมว่าเราคงต้องปรับเปลี่ยนแบบกันหน่อยละลดขนาดวัสดุลงอีกนิดหน่อยผมว่าน่าจะมีกำไรเพิ่มขึ้นนะครับ
งั้นก็ได้ครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยครับ
โอเคครับ
นนท์และนิวปรับเปลี่ยนแบบและลดคุณภาพวัสดุลงตามที่ได้คุยกันไว้ โดยเอาแบบของบริษัทอื่นมาเทียบ หลังจากปรับแบบเสร็จ นนท์และนิวก็รีบเข้าไซต์ก่อสร้าง
ช่างครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมอยากขอคุยด้วยสักครู่ครับช่าง
อืมได้ครับได้ได้ได้
ผมอยากขอปรับแก้ไขงานนิดหน่อยครับช่าง
ตรงส่วนไหนนะครับ
เนี่ยครับเหล็กปลอกเสากับคานลดเหลือสิบคูณสิบส่วนท่อน้ำทิ้งก็ตัดเหลือเมตรเดียวแล้วก็ต่อลงลำธารเลยไม่ต้องขุดบ่อน้ำเสียครับช่าง
แต่แบบเนี้ยมันจะไม่ตรงกับแบบเดิมของงานนะครับแล้วมันไหนจะข้อเสียของโครงสร้างอีกแล้วก็น้ำเสียที่ยังไม่ได้บำบัดก่อนลงคลองอีกครับ
ถ้าช่างทำตามที่ผมบอกได้ ผมจะแบ่งเปอร์เซ็นต์กับส่วนแบ่งอื่นๆให้ ว่าไงครับ
ได้ครับเพื่อคุณนนท์ครับผมเดี๋ยวผมแก้ให้ ฝากไว้ครับ
ขอบคุณมากครับช่างฝากด้วยครับ
ได้ครับ
งานสร้างจึงดำเนินต่อไปจนแล้วเสร็จ และเจ้าของงานได้ว่าจ้างบริษัทรับตรวจสอบมาตรวจสอบเพิ่มเติม
สวัสดีครับบริษัทตรวจงาน เอ็ม ซี ยู ใช่ไหมครับ อ่าผมโทรจาก พี เค Group นะครับพอดีผมอยากจะว่าจ้างบริษัทให้ไปตรวจอ่าคอนโดสามสิบชั้นให้หน่อยครับ ได้ครับยังไงเดี๋ยวผมละส่งรายละเอียดสถานที่ไปให้อีกทีนะครับ ครับสวัสดีครับ อะไรนะครับ งานที่คุณทำเนี่ยมีจุดบกพร่องอยู่หลายจุดเลยนะครับ ทั้งอาคารทั้งการบำบัดน้ำเสีย แก้ไขด่วนเลยนะครับรีบเลยครับ
นนท์และนิวจึงกลับมาแก้ไขงานซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของพวกเขา โดยครั้งนี้ทั้งนนท์และนิว จะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการแก้ไขงาน ตามหลักจรรยาบรรณของวิศวกรใจความว่าวิศวกรต้องรับผิดชอบในงานที่ได้รับมอบหมาย และให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกทั้งต่อสวัสดิภาพความปลอดภัยสุขอนามัยอาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อมของผู้เกี่ยวข้องตลอดจนสาธารณชนวิศวกรผู้ออกแบบและวิศวกรผู้ควบคุมงานจะต้องรับผิดชอบต่อผลงานของพวกเขา